อนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีออกมายอมรับว่าได้เซ็นลงนาม เรื่องของหนังสือฏีกาขอพระราชทานอภัยโทษจากนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ภายหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีกระแสข่าว เอ่อเรื่อยมาตลอดว่าเรื่องของการถวายฏีกาขอพระราชทานอภัยโทษของนายทักษิณชินวัตรซึ่งได้มีการดำเนินการมาก่อนหน้านี้ตั้งแต่สมัยยุครัฐบาลของนางสาวแพทองธารชินวัตรในช่วงที่มีพันตำรวจเอกทวีสอดส่องเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยก็เรียกว่าค้างเติ่งมาเพราะว่าตัวพันตำรวจเอกทวีเนี่ยก็ว่าไม่ได้เซ็นแต่ว่าก็เรียกว่าคาตัวฏีกาดังกล่าวไว้ล่าสุดเนี่ยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าได้มีการเซ็นลงนามเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งเรื่องดังกล่าวนี้ก็เป็นไปตามขั้นตอนเป็นหนังสือที่เรียกว่ามีการดำเนินการมีการทำมาถูกต้องตามขั้นตอนทุกอย่างตั้งแต่สมัยพันตำรวจเอกทวีสอดส่องแล้วก็แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยไม่ได้มีการเสนอขึ้นมาแต่ว่าล่าสุดเนี่ยเมื่อดูทุกอย่างเนี่ยถูกต้อง
น้อยลง
ตามขั้นตอนเนี่ยกระทรวงยุติธรรมเสนอมาตัวนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ว่าได้ลงนามเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็เรียกว่านำเสนอไปตามขั้นตอน ส่วนหลังจากนี้เนี่ย จะได้รับ การพระราชทานอภัยโทษหรือไม่เนี่ยตัว คุณอนุทินเนี่ยนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าเป็นพระบรมราชวินิจฉัยซึ่งไม่อาจที่จะไปก้าวล่วงได้
เป็นอุปสรรค
นอกเหนือจากนั้นเนี่ย คุณอนุทินยังพูดถึงกรณีที่ล่าสุดเนี่ย มีกระแสข่าวเรื่องของ
ต่างประเทศ นะครับแล้วก็
พลตำรวจโท
การจัดลำดับเรตติ้งอะไรต่างๆต้นทุน
รุทธพลนวรัตน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ส่งหนังสือด่วนถึงกรมราชทัณฑ์ขอให้มีการปรับเรื่องของระเบียบการส่งตัวนักโทษ ไปเรียกว่า รักษาตัวนอกเรือนจำเรื่องของการพักโทษแล้วก็รวมถึงเรื่องของการ พิจารณาการใช้เรียกว่าสถานที่อื่นๆในการเรียกว่ารับโทษแทนเรือนจำเนี่ย เพื่อให้มีการปรับปรุงให้มีความเหมาะสมมีทันสมัย ซึ่งเรียกว่าหลายคนก็มองว่านี่แหละอาจจะเป็นเรื่องที่เรียกว่ากระทรวงยุติธรรมเนี่ยต้องการขันน็อตเพื่อไม่ให้เกิดกรณีนักโทษชั้นสิบสี่เหมือนอย่างกรณีของนายทักษิณชินวัตรที่ไปเรียกว่ารับโทษที่ชั้นสิบสี่แต่แบบไม่ได้มีการ แบบอภิสิทธิ์แบบเทวดาซึ่งล่าสุดเนี่ยตัวคุณอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีก็ยืนยันว่าการดำเนินการเรื่องนี้เนี่ยเป็นไปตามขั้นตอนแล้วก็เป็นไปตามระเบียบของกระทรวงยุติธรรมซึ่งต้องการที่จะปรับปรุงระเบียบต่างๆของกรมราชทัณฑ์เนี่ยให้มีความเหมาะสมเท่าทันกับสถานการณ์ แล้วก็เพื่อที่จะอุดช่องโหว่เกี่ยวกับเรื่องของการดำเนินการที่อาจจะหมิ่นเหม่ต่อการผิดกฎหมายอย่างไรก็ตามยืนยันว่าการดำเนินการเรื่องนี้เนี่ยไม่ได้ต้องการที่จะแก้แค้นไม่ได้ต้องการที่จะสกัด กระแสข่าวก่อนหน้านี้ที่บอกว่าเพื่อที่จะต้องการสกัดการปรับระเบียบดังกล่าวนี้ไม่ให้คุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเนี่ยสามารถที่จะออกมา ในฐานะที่เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณของพรรคเพื่อไทยมาช่วยพรรคเพื่อไทยมาช่วยคิดกลยุทธ์ในการเลือกตั้งได้ซึ่งคุณอนุทินยืนยันว่าตัวเองเนี่ยไม่เคยคิดแก้แค้นไม่เคยคิดที่จะสกัดคุณทักษิณออกมาสู่เรื่องของการเมืองหรือออกมาช่วยพรรคเพื่อไทยแล้วก็ยืนยันเลยว่าเรื่องนี้เนี่ยทางการเมืองเนี่ยเรียกว่าพรรคภูมิใจไทยไม่เคยมีนิสัยแบบนี้ไม่เคยมีความคิดที่จะเรียกว่าดำเนินการ
ไม่เชื่อว่าใครจะ การ ใช้ ไป
ใดๆเกี่ยวกับเรื่องนี้เพื่อที่จะเอาชนะคู่แข่ง
แก้
หรือใช้อำนาจในฐานะที่เป็นรัฐบาล
ที่
เอาชนะคู่แข่งหรือชิงความได้เปรียบจากคู่แข่งแต่อย่างใด นี่คือความเคลื่อนไหวล่าสุดของคุณอนุทินที่ออกมาพูดเรื่องนี้นอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็มีกระแสข่าวเหมือนกัน ว่าคุณอนุทินรวมถึงพรรคภูมิใจไทยเตรียมที่จะเรียกว่าหาตัวแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนที่สองหรือแม้แต่คนที่สามนอกเหนือจากคุณอนุทินที่ก่อนหน้านี้เนี่ยในการเลือกตั้งคราวที่แล้วเนี่ยพรรคภูมิใจไทยเสนอบัญชีรายชื่อนายกรัฐมนตรีแค่คนเดียวก็คือคุณอนุทินแต่ว่าล่าสุดเนี่ยมีความพยายามที่จะหาคนที่เป็นแคนดิเดตเพิ่มเติมให้กับพรรคภูมิใจไทยซึ่งเมื่อเช้านี้ตัวคุณอนุทินเนี่ยก็ยอมรับว่าคุณเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสรองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังซึ่งเป็นเรียกว่ารัฐมนตรีคู่ใจของคุณ อนุทินในรัฐบาลชุดนี้เนี่ยเป็นหนึ่งเหมือนกันในแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่พรรคภูมิใจไทยเนี่ยอยากจะทาบทามมาคุณอนุทินเปิดเผยว่าตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการทาบทามอยู่แต่ว่าคุณเอกนิติเนี่ยก็เรียกว่ายังไม่ได้สมัครเป็นสมาชิกพรรคภูมิใจไทยแล้วก็ให้เหตุผลที่จะต้องเตรียมแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคภูมิใจไทยมากกว่าหนึ่งคนหรือมากกว่าคุณอนุทิน คุณอนุทินก็ให้ความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าเพราะว่าสถานการณ์การเมืองนี้มันเปลี่ยน แล้วก็ แนวโน้มเนี่ยในอนาคตการเลือกตั้งคราวหน้าเนี่ยดูเหมือนว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยจะใหญ่ขึ้นโตขึ้นมีคนมากขึ้นเพราะฉะนั้นเมื่อปริบททางการเมืองเปลี่ยน แล้วก็ต้องมอง เกมการเมืองในอนาคตต้องมองเผื่อเหลือเผื่อขาดกรณีที่เรียกว่ามีอุบัติเหตุทางการเมืองด้วยเพราะฉะนั้นจึงมีความจำเป็นที่จะต้องเรียกว่าหาคนที่จะเป็นแคนดิเดตนายกเพิ่มขึ้น ไม่ใช่แค่คุณอนุทินคนเดียวนี่คือความเคลื่อนไหวล่าสุดของพรรคภูมิใจไทยของคุณอนุทิน ไฟเขียวเซ็นลงนามเรื่องอภัยโทษคุณทักษิณยืนยันไม่คิดแก้แค้นและก็ไม่คิดสกัดคุณทักษิณกลับมาช่วยพรรคเพื่อไทยในการเลือกตั้งคราวหน้า